นิทานเรื่องอาณาจักรฟอลค่อนของคุณพลอย ในดินแดนที่เจริญรุ่งเรืองแห่งหนึ่งที่ชื่อว่า อาณาจักรฟอลค่อน มีเจ้าของธุรกิจใหญ่คนหนึ่งชื่อว่าคุณพลอย เธอมีชื่อเสียงในการพูดจาที่สามารถโน้มน้าวผู้คนให้เชื่อมั่นและทุ่มเงินลงทุนในธุรกิจของเธอได้ คุณพลอยโชว์ภาพความหรูหราของสินค้าและบริการมูลค่าสูง ทำให้ผู้คนหลงเชื่อว่าหากพวกเขาลงทุนในอาณาจักรฟอลค่อน พวกเขาจะร่ำรวยและมีอนาคตที่มั่นคง คุณพลอยเริ่มสร้างภาพลวงตาของความสำเร็จ โดยการเปิดบริษัทขนาดใหญ่และใช้เงินจากการลงทุนไปซื้อรถยนต์หรู นาฬิกาแพงและอาคารสำนักงานสุดทันสมัย ซึ่งทำให้ชาวอาณาจักรเชื่อมั่นว่า ฟอลค่อนคือสัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่ง ยังมีอีกหลายคนที่ร่วมเครือข่ายฟอลค่อน ซึ่งในเครือข่ายนี้ มีดาราชื่อดังหลายท่าน ที่ได้รับการชักชวนให้เข้าร่วมและโปรโมทการลงทุนให้กับผู้คนทั่วไป ดาราเหล่านี้มีชื่อเสียงและความน่าเชื่อถือในสังคม จึงทำให้ผู้คนจำนวนมากหลงเชื่อและทุ่มเงินลงทุน เพียงเพราะความไว้ใจในชื่อเสียงของดาราเหล่านั้น เมื่อธุรกิจเติบโต คุณพลอยและเครือข่ายของเธอก็เริ่มชักชวนผู้คนให้ลงทุนเพิ่มขึ้น โดยกล่าวถึงสินค้าและบริการของเธอว่ามีมูลค่าสูงขึ้นเรื่อยๆ คนธรรมดาที่ใฝ่ฝันอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นจึงพากันกู้เงินและนำเงินเก็บมาลงทุนในสินค้าของฟอลค่อน และหวังว่าจะได้กำไรตามที่คุณพลอยได้สัญญาไว้ แต่เมื่อสินค้ามาถึงมือของผู้ลงทุน พวกเขากลับพบว่าสินค้าเหล่านั้นไม่ได้มีคุณภาพดีตามที่คุณพลอยได้อ้างไว้ และไม่สามารถขายได้ในราคาที่เธอเคยโฆษณา หลายคนตกอยู่ในภาวะเงินจม เพราะไม่มีใครซื้อสินค้าเหล่านั้น คนธรรมดาที่ลงทุนไว้เริ่มมีหนี้สินเพิ่มขึ้น บางคนถึงกับต้องขายบ้านและทรัพย์สินเพื่อชำระหนี้จากการลงทุนที่ผิดพลาด บางคนที่อยู่ในภาวะที่ย่ำแย่ถึงขีดสุดเริ่มรู้สึกท้อแท้และหมดหวัง ชีวิตของพวกเขากลับกลายเป็นความทุกข์ที่ยากจะหลีกเลี่ยงได้ ผู้ที่มีความเครียดสูงบางคนถึงขนาดคิดสั้น เพราะไม่สามารถรับมือกับการสูญเสียในครั้งนี้ บางคนที่ป่วยและต้องการเงินเพื่อรักษาตัวเอง กลับต้องนำเงินที่พวกเขาเก็บไว้สำหรับการรักษา มาลงทุนในฟอลค่อน โดยหวังว่าเงินเหล่านั้นจะงอกเงยและนำมาซึ่งการรักษาอย่างที่พวกเขาต้องการ แต่กลับพบว่าพวกเขาถูกหลอกลวงและไม่ได้รับตามสิ่งที่คาดหวังไว้ เมื่อความจริงเริ่มปรากฏ ผู้คนที่ได้รับผลกระทบเริ่มรวมตัวกันเพื่อเรียกร้องให้คุณพลอยชดใช้ความเสียหาย แต่คุณพลอยกลับหลบหนีและไม่รับผิดชอบ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจึงเข้ามาสอบสวนและพบว่าคุณพลอยได้กระทำการทุจริตอย่างเป็นระบบ โดยนำเงินของนักลงทุนไปใช้เพื่อความสุขส่วนตัว แทนที่จะนำมาพัฒนาธุรกิจให้เติบโต หรือนำมาเยียวยาผู้ที่เดือดร้อน นอกจากคุณพลอยแล้ว ดาราชื่อดังในเครือข่ายของเธอก็ได้รับผลกรรมเช่นกัน พวกเขาถูกจับกุมและนำตัวไปสอบสวนจนหมดความเชื่อถือในวงการธุรกิจ ผู้คนเริ่มรู้แล้วว่าพวกเขาไม่ใช่สัญลักษณ์ของความสำเร็จ แต่กลับกลายเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการหลอกลวงผู้คนทั่วไปโดยไม่รู้ตัว คุณพลอยและเครือข่ายของเธอถูกส่งตัวไปยังคุก เพื่อชดใช้กรรมในสิ่งที่พวกเขาก่อขึ้น พวกเขาต้องทนทุกข์อยู่ในที่คับแคบแออัด ไม่มีความสะดวกสบายเหมือนแต่ก่อน ส่วนคนที่เคยร่วมลงทุนและผู้ที่เดือดร้อนจากเหตุการณ์นี้ จะได้รับการเยียวยาจากภาครัฐหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆต่อไป จากการยึดทรัพย์สินของผู้กระทำผิด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความโลภและการทุจริต ย่อมมีผลกรรมที่ย้อนกลับมา ให้คนที่กระทำผิดได้ชดใช้ การสร้างความเชื่อมั่นและความไว้วางใจต้องอยู่บนพื้นฐานของความซื่อสัตย์และความรับผิดชอบ หากขาดสิ่งเหล่านี้ผลกรรมจะตามมาในที่สุด